สวัสดีครับ โอ้นี่กะ สิพามาเบิ่งเขาพี่น้องครับมื้อนี้ ออกมาทงมาทาแก่แล้วครับสุกแล้ว ข้าวนาปรังพื้นนุ่มนะครับ ชื่อว่าพันธุ์หอมมิ่งขวัญกับพี่น้อง โอ้ยปูนะ ห่วงเพิ่นเป็นไงครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ฝากเทวดา เพิ่นดูแลไว้แล้วครับเพิ่น เอานี่แหละครับ ที่เกี่ยวอาทิตย์หน้าครับพี่น้องห่วงสุกแล้ว กะว่า ให้มันสุกถ่วนๆเนาะเฮาสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับกะเฮาเฮ็ดไว้กินนี่ ให้มันถ่วนๆอีกอาทิตย์หนึ่งนี่แก่จัดตากแดดเดียวพอเลยครับ เอ้ยพี่น้องคุณเป็นไงครับสะออนเนาะ ผู้เฮ็ดนะ ก็สะออนเขาแล้วครับ ผู้เลี้ยงปลา ก็สะออนปลาครับ ผู้เฮ็ดอันเลี้ยงสร้างก็สะออนสร้างเอาเฮ็ดอันใดสะออนอันนั้นแหละครับ เนาะพี่น้องครับฤดูกาลหนา ใส่หรอกครับพี่น้องห่วงเหนียวดีขนาดครับห่วงตรงเม็ดใหญ่อะไรเงี้ยจับที่ เม็ดเต็มดีขนาดโอ้ยฤดูกาลหนาครับก็สิใส่อีกใส่คือเก่าครับพี่น้องเอาไว้แต่กิน ผมสีซิมเบิ่งแล้วโอ้ยจะเป็นพอเพิ่นก็ ไปหาพันธุ์มาได้ดีเนาะครับพี่น้องเอา นี่แหละ อาทิตย์หน้าครับเจอกันครับข้าวหอมมิ่งขวัญครับ ข้าวเจ้าครับโอ้ สิได้ราคาดีคือเพิ่นบ่เพิ่นคือว่าเขาช่วงนี้ราคาดีแห้งเสียครับ10 บาทกว่าโลด ความชื้น 25% อ้าวพี่น้อง นี่แหละในน้ำมีปลา ในน้ำก็มีเขาคือเพิ่นว่าแหละครับ ไม่มีดินอยู่ค่อยมีรูแทงค่อยมีแรงดัน สุกูสุคนล่ะครับโอ้ยสะอ่อนครับพี่น้อง กอเขามูจูมูจีโอ้ยเบิ่งเนี่ย เห็นแล้ว แต่มีแห้งเนาะพี่น้อง โอ้ยมาโหลดน้ำบัดนี้บ่ย่านแล้วล่ะ ที่ท่วมก็ท่วม ของผู้ขาเกี่ยวกันเด้อ ของผู้เอิ้นนี่เฮ็ดหลังของเจ้าของนี่ อ้อมอ้างนี่หลังเป็นเดือนเกือบ2 เดือนไหมครับพี่น้องโอ้ พูดละคิดว่าคาดว่าได้เกี่ยวก็สิเป็น สิ้นเดือนกันยาเนาะของหมู่บน เหลืองๆนี่ของเจ้าของหมดเลยครับ ของเจ้านี่เขียวๆพุ่น ข้ามไปตรงพุ่นยังเขียวๆจังดอก เอานั่นล่ะพี่น้องเขาเป็นเกษตรกรเขาก็ วางแผนเอาละครับ อันเขาสิเฮ็ดตามที่เคยเฮ็ดมามันก็บ่ได้ดอก เอาวันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ผู้ใดอยาก ได้พันธุ์ก็ จองไว้นะครับปลูกได้ตลอดทั้งปีครับพี่น้องเอานาปรังพื้นนุ่ม โอ้ผู้ใดอยากซิมก็แวะไปรถครับ บ้านเลขที่57ครับ บ้านหนองโนครับหน้าวัดเจริญผลครับไปซิมรถมาซิมเบิ่งกันหน้าบัดพูดสิว่าคือเห็นแต่อยู่ในเฟซคือว่าเขาพื้นนุ่มคือว่าแซ่บแต่คือว่า คักก็ นึกว่าเปรียบเทียบก็ เป็นมะลิปังหุ่นละติแม่นบ่ เอ้ย อยากฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ ก็แวะไปโลดครับบ้านเลขที่57อยู่หน้าวัดนี่ล่ะ สีไว้ถ้าหงไว้ให้ซิมพร้อมผู้ใดอยากกินไปซิมเบิ่งครับ หาอยากได้แนว ไปใส่ไว้ หาผู้ใดเขตน้ำท่วมน้ำท่วมฝนแรง ปลูกโดนไป ก็ใช่ว่าสิได้ผลเนาะพี่น้อง ก็คือยังเนาะหันผู้นาปีเขาเจ้าเลือกบ่ได้เด้ครับพี่น้องอันเข้าใจ นาปีเขาเจ้าคล้องแต่น้ำฝนนี่หลี หันออกก้อนก็นกมากินแม่นบ่ ขาโคกนี่นกหายแท้ๆก็ต้องออกพร้อมหมู่เอานั่นมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะหันผู้ใดมีพอมีน้ำ พอได้เฮ็ดนะครับก็ เฮ็ดให้มันอายุสั้นซะนี่มันบ่โดน บ่ต้องไปเฮ็ดนาดอกฮอด6 เดือน เฮาเฮ็ด3 เดือนนี่เกี่ยวซะ นั่นแหละพี่น้อง ย่นระยะเวลาเอาเวลาไปหานั่งเล่นนั่งเคลียร์ Facebook พุ่น หาไปเล่นคลิปลงคลิปเลี้ยว น้ำเขาพุ่น หามันได้เงิน <laughs> น้ำเขา <laughs> เอาพี่น้องวันนี้ก็เว้าจ้าส่ำนี้แหละครับเอา สิเมียเฮียนแล้วล่ะเอาสิไป นัดรถ เกี่ยวเขาเขาเจ้าสิว่างบ่อาทิตย์หน้าว่างมื้อใด เอาครับ พุ่นห่วงเขาแต่สะอ่อน พุ่นกระปู เนี่ยนะพุ่น พุ่น เอ้ย นี่แหละพี่น้อง ธรรมศาสตร์ดูแลธรรมศาสตร์ครับ ไม่ได้ฉีดยาจักเม็ด ให้ธรรมชาติดูแลกัน เราจะไปฝืนธรรมชาติธรรมชาติให้สุอย่างธรรมชาติก็สิเอาคืนสุอย่าง มันแม่นคือความเพิ่นว่าเราดูแลธรรมชาติธรรมชาติก็ดูแลเราครับ อ้าวครับพี่น้องโอ้